สวัสดีครับปี้น้องอา หมู่เฮาสหายข้า ทุกคนทุกท่าน เอาหยังมากิ๋นแลง เยียะไปตวย ข่าไปตวย วันนี้ผมจะมาเยียะเมนูแก๋งผักป้อก้าตี๋เมีย ผักกับแก้ ผักกอแก้ ครับผม แก๋งจาอี้มันมีหลายสูตรเนาะ แล้วแต่คนมักคนชอบครับ วันนี้สูตรเอาหยังมากิ๋นแลง ต้มหน่อไว้รอเลยครับ ใส่กระดูกหมูตวยครับ เอากระดูกหมูเนาะ ลงไปต้มกับหน่อครับ ส่วนวัตถุดิบหลักของเฮา ป้อก้าตี๋เมียนะครับ บ้านผมฮ้องผักกับแก้ หรือว่าผักกอแก้เนาะ แต่หน้านี่มันมีสหายของมันนะครับ ดอกกานเนาะ ผักเสี้ยวครับ แล้วก็ดอกนางแลวเนาะครับเนาะ วันนี้เฮาบ่มีเนาะ เลยแก๋งใส่หน่อใส่ผักละนี่ครับ ผักแคเนาะ แล้วก็เห็ดเฟืองครับ ลูกโดดจี่ พริกหนุ่มจี่นะครับ เอาไว้ลอยหน้าเนาะ อันนี้ป๋าเก็มนะครับ ย่างไฟย่างใบตองมาแล้วเนาะ อันนี้เป๋นเครื่องยำมันครับ หอมแดง จะไคร้ พริกแดงซอยเนาะ ใส่ส้มมะขูดเหียหน้อย สุดยอด ข่าไปตวย น้ำสมุนไพรครับ มา เครื่องแก๋งครับ พริกแห้ง หอมแดง หอมเตียม ป๋าฮ้า กะปิแก๋ง สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงใส่ข่าตวยครับ ปรุงรสก็จะมีชูรส เกลือ ผงปรุงรสครับ เครื่องแก๋งใส่ครก ต๋ำหื้อแหลวเลยครับ ต้มหน่อกับหมูได้ตี้แล้วนะครับ เครื่องพริกตี้เฮาต๋ำไว้ เอาใส่ลงไปเลย ลำกว่าผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับ แตวลงไป จากนั้นใส่ป้อค้าตี๋เมียนะครับ ผักกับแก้เนาะ ลงไปตึงมัดนี่เลยนะฮะ แล้วก็เห็ดเฟืองครับ ลงไปเลย รอหื้อเห็ดเฟืองสุกครับ ระหว่างรอก็มา น้ำสมุนไพรแหมจักโบกครับ เห็ดเฟืองสุก ป้อก้าตี๋เมียก็น่าจะสุกแล้วเนาะ ใส่ผักละครับผม ผักแคนะครับเนาะ ใบชะพลูนะครับ หรือว่าผักปูนกบ้านผมฮ้องนะฮะ ใส่ลงไปเลย ลูกโดดเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังเนาะ ปี้น้องอาครับ <laughs> แค่นี้ผมก็ว่าสุดยอดแล้วครับนี่ ไป ตักจิมกั๋นเต๊อะ น้ำสมุนไพรแหมสักโบก จักเข้าลงครับ มาครับ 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 ปี้น้องอามาจิม แก๋งผักป้อก้าตี๋เมีย ผักกอแก้ ผักกับแก้ สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับผมครับ ฮ้อนฮะ มันตึงหอมนะฮะ แล้วก็กรอบเนาะครับเนาะ เหมาะ ว้าว ยอดครับ ใส่ซี่โครงหมูเนาะ กระดูกหมูฮะ อันนี้ก็ป๋าเก็มจีเนาะ จ้ำเนื้อป๋าเก็มจีไปนี่ฮะ จ้ำน้ำแก๋งไปเหมือนกั๋นเนาะ <laughs> ส้มเหมาะขนาด เนาะฮะ เปิงกั๋น ว้าว เนาะ ผักละ ตึงหน่อ ตึงผักละเนาะ น้ำแก๋งมันหลายครับ เหน็ดแต๊ๆ ครับ เมนูนี่ ใผบ่เกยลอง ใผบ่เกยเยียะนะฮะ ลองไปเยียะ เอาไปทำ เอาไปทานกั๋นได้เน่อ รับรองนะครับ ครบรสสุดยอด ไป <laughs> เนาะฮะ